คนวันจันทร์การงานการเงินการเรียนการสอบมาค่ะคนวันจันทร์ สี่ดาบนอนนิ่งเลยน่าจะนิ่งๆนะ อ่าอัศวินถือไม้โอเค หกไม้ ห้าถ้วย แล้วก็เจ็ดดาบอะไรกันเนี่ยมีอะไรในใจค่อนข้างเยอะเลยนะคนที่เกิดวันจันทร์คนวันจันทร์เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เนิบๆเนาะเพราะใบแรกขึ้นมาเป็นสี่ดาบเลยบางทีมันยังอยู่ energy ของการพักผ่อนอยู่เลยอะด้วยความเป็นช่วงปีใหม่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคนวันจันทร์ก็เลยแบบเออพักเบรกก่อนยังมีเรื่องให้เรารู้สึกแบบยัง burnout ยังรู้สึกว่ายังคิดไม่ออกยังคิดไม่ตกไม่รู้จะยังไงดีบางคนมีความคาดหวังติดตัวมาด้วยเนาะคนวันจันทร์อาจจะเป็นคนที่แบบเออเราแบบมีความคาดหวังอะไรในตัวเองในผลงานในเป้าหมายค่อนข้างเยอะแล้วเราก็อาจจะดูว่าที่ผ่านมามันไม่ประสบความสำเร็จเนาะหรือเรายังเสียใจกับเรื่องเก่าๆอยู่ปีที่แล้วอ่ะปีหกแปดอาจจะเป็นปีที่คุณรู้สึกว่าเออมันเฟลมันอาจจะยังมีอะไรที่คุณไม่ได้ดั่งใจแล้วคุณก็ยังนอยอยู่กับมันอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเดือนมกราคมคุณก็อาจจะยังไม่ค่อยมีกระจิตกระใจอยากจะทำอะไรมากมันก็เลยรู้สึกว่าคุณก็เลยอาจจะยังไม่ได้ขยับอะไรเยอะนะทำอะไรอยู่ก็จะทำไปตามนั้นทำงานประจำก็ไปเรื่อยๆมันอาจจะมีเรื่องที่คุณไม่ค่อยได้ดั่งใจจากงานที่คุณทำอยู่อะไรต่างๆเนอะแบบผลงานไม่โอเค รู้สึกว่าเราคาดหวังว่าเราอยากได้เลื่อนขั้นปรากฏไม่เลื่อนอ่ะโบนัสไม่ได้อะไรก็ไม่รู้เนอะเราก็เลยมีความเฟลประมาณหนึ่งนะแต่ว่าอยากให้คุณ move on อดีตก็คืออดีตทิ้งไว้ตรงนี้นะเราก้าวข้ามปีใหม่ไปด้วยพลังงานดีๆถ้าเกิดยังไม่พร้อมยังรู้สึกเหนื่อยยังเบิร์นเอาท์อยู่ไปหาอะไรทำให้เราผ่อนคลายแล้วพอเรา energy กลับมาเราก็ลุยนะแต่ถ้าไม่พร้อมจริงๆก็อย่าเพิ่งรีบหักโหมทำอะไรนะคือหกไม้ต้องบอกว่าการงานยังมั่นคงอยู่นะแปลว่าถ้าทำงานประจำถามว่าคุณยังมีงานทำอยู่ไหมคุณก็มีอยู่แต่ว่ามันแบกด้วยความคาดหวังอะแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่า ทำไมมันไม่ได้ดั่งใจสักทีทำไมมันอะไรเงี้ยแต่คุณไม่ได้บอกใครนะภายนอกคุณอาจจะดู happy ดีก็ได้แต่ในใจคุณอะคือมันแบบเสียใจมัน fail อะรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจทำไมแบบไม่ใช่โอกาสของเราสักทีหรือเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จทำไมผลงานฉันไม่ดีพอหรือใดๆมันก็จะมีความนอยแบบนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วงานยังโอเคอยู่อ่าบางคนทำงานราชการทำงานประจำต่างๆมันยังมั่นคงถ้าทำธุรกิจส่วนตัวมันก็ยังไปได้อยู่แต่ว่าอย่างที่บอกคุณแบกความคาดหวังไว้เยอะบางทีคาดหวังว่าเออต้องมีรายได้เท่านี้ต้องมีลูกค้าเท่านี้จะต้องประสบความสำเร็จตามโน้นตามนี้มันมาอย่างช้าๆไพ่หกไม้เป็นไพ่ประสบความสำเร็จแต่มันจะต้องใช้เวลาในการค่อยเป็นค่อยไป นะไอความไม่สำเร็จหรืออุปสรรคระหว่างทางที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้คุณได้เรียนรู้และมัน challenge คุณค่ะคุณอย่าไปหน่อยนะทุกคนต้องเคยเจอความผิดหวังอยู่แล้วไม่มีใครหรอกประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีในทุกๆเรื่องหรือว่าเฮ้ยทำอะไรก็ได้ดั่งใจหมดเป็นไปไม่ได้แต่มันคือบททดสอบให้คุณรู้ว่าอะเราอย่าคาดหวังมากเกินไปไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ว่าเรามีเป้าหมายได้แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดการงานของคุณยังมั่นคงอยู่เหนื่อยก็พักแค่นั้นเองเนอะแล้วก็แบบเออไปเรื่อยๆแต่เท่าที่เปิ้ลเห็นน่ะคือตัวคุณเองอาจจะพักแต่มันจะมีคนเข้ามานะบางคนก็จะนำพางานให้คุณพอคุณอยู่เฉยๆอ่ะต้องบอกงี้ก็จะมีคนนำพางานนำพาอะไรมาให้คุณถ้าคุณทำงานประจำเจ้านายก็จะให้งานคุณที่คุณต้องทำมาแหละเนาะอาจจะต้องเดินทางหรืออาจจะต้องมีงานตามคำสั่งจากเจ้านายที่ต้องทำคุณก็จะทำไปด้วยความเฟลอะไรเงี้ยแต่ขอให้คุณแบบแยกแยกเรื่องแล้วกันเนอะคือในใจมันไม่โอเคคุณก็บอกว่าอะให้มันเป็นเรื่องของอดีตพยายามอยู่กับปัจจุบันอ่าเออคนวันจันทร์ก็แนะนำว่าอย่าไปจมอยู่กับอดีตแล้วก็อย่าไปสนใจอนาคตมากมายให้เราอยู่กับปัจจุบันเดือนมกราคมมีหน้าที่ต้องทำอะไรทำไปก่อนนะและพอ energy มันดีขึ้นพอคุณไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องอดีตหรือความผิดหวังเสียใจพลังงานมันจะค่อยๆดีขึ้นนะส่วนใครทำธุรกิจส่วนตัวเป็นฟรีลงฟรีแลนซ์ก็จะมีคนมาติดต่อพูดคุยนำพางานมาให้คุณนะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเออแบบมันจะโอเคหรอหรือมันจะทำได้ไหมหรือมันจะยัง fail อีกไหมนะอะไรเงี้ยมีไฟในการอยากจะคิด อ่าทำอะไรสร้างสรรค์ก็รู้สึกกลัวผิดหวังอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณ stuck อยู่ก็ได้ที่ทำให้เราไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่จริงๆเดือนมกราคมมันก็เลยเป็นเดือนที่หน่วงหน่วงนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนอะแบบยังไม่กล้าทำอะไรเยอะอะไรเงี้ยยังเหนื่อยอยู่ก็พยายามปลด energy เดิมก่อนไม่มีพลังที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆหรือว่าอยากจะพุ่งทะยานขนาดนั้นเปิ้ลก็แนะนำว่าเราอย่าไปคิดถึงอดีตเพราะอดีตคือเรื่องที่ผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วแต่เอามาเป็นบทเรียนได้ให้อยู่กับปัจจุบันคิดถึงอนาคตไปก็ยังไม่ถึงก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นก็คิดไปก็นอยอีกนะให้เราอยู่กับปัจจุบันตั้งใจทำให้ดีที่สุดมันยังโอเคอยู่ในงานของคุณนะคุณเดินถูกทางแล้วแหละแต่มันใช้เวลาในการที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินไม่เด่นเลยดูนิ่งมากเออบางทีไอ้ความเฟลของเรามันก็อาจจะเกิดจากเงินก็ได้นะแบบคาดหวังอย่างที่บอกคาดหวังโบนัสคาดหวังเลื่อนขั้นคาดหวังว่าอาจจะมียอดขายคาดหวังลูกค้าเยอะนู่นนี่แล้วมันดูแบบเงียบนิ่งเรื่อยๆแล้วคุณก็เลยเฟลเป็นไปได้นะแต่ถามว่ามันรอดไหมต้องบอกว่ารอดนะแต่คุณจะมีความเหมือนแบบเออมันดูแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจมันยังดูแบบเออมันจะแย่กว่านี้อีกไหมหรือมันจะยังไงอะไรประมาณนี้เนอะเรียกว่าการเงินไม่เด่นเลยเรื่อยๆไหลๆเงียบๆอะไรประมาณนี้นะคะอืม ส่วนใครว่างงานเออลืมพูดไปใครว่างงานรอคอยงานมีแนวโน้มว่าจะมีคนมาชวนคุณไปทำงานนะแต่ว่าแน่นอนค่ะคุณก็จะมีความไม่มั่นใจเพราะว่าเราอาจจะสมัครไปหลายที่เฟลมาหลายรอบแล้วพอมีคนมาชวนก็เออไม่รู้จะทำได้ไหมแบบจะจริงเหรอคือเราก็จะมีความเหมือนแบบเหมือนไม่อยากให้ความหวังตัวเองเยอะเนอะเราก็จะบอกเออสงสัยแบบเราก็ไม่รู้เนอะว่าเขาจะรับเราไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาเรียกเราสัมภาษณ์อ่ะถ้ามีโอกาสเข้ามาเราว่างงานอยู่ก็ไปสัมภาษณ์ ได้ก็คือได้ก็ถือว่าเป็นที่ของเราแต่ถ้าไม่ได้ก็ใช้ชีวิตต่อไปแต่ถ้าเราไม่รับโอกาสนี้เลยมันก็คือศูนย์ถูกไหมแต่ถ้าเรารับโอกาสนี้มันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็เปิดใจนะแล้วก็ตั้งใจทำทุกวันให้ดีที่สุดแค่นั้นเองคือถ้าคนว่างงานอยู่อ่ะเปิ้ลไม่ได้เห็นหรอกว่ามันจะได้งานภายในเดือนนี้แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนมาชวนคุณไปทำงานคุณลองไปสัมภาษณ์ไปลองพูดคุยไปลองดูได้ใครรองานประจำนะจะเป็นประมาณนี้ก็ ค่อยเป็นค่อยไปบางคนแบบเออพอมันเฟลมากก็เออไม่อยากคาดหวังเยอะแล้วก็ทำให้เราเบิร์นเอาท์แล้วเราก็ไม่อยากไปสัมภาษณ์อะไรเลยอันนี้ก็ไม่แนะนำนะก็แนะนำว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันจะดีเองไม่ค่อยมีอะไรเด่นคนวันจันทร์มีแต่อยากให้ฮิวพลังงานของตัวเองมากกว่าเพราะว่าปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นปีที่คุณรู้สึกว่าคาดหวังเยอะแล้วก็ผิดหวังเยอะแล้วคุณก็เลยหน่อยในเรื่องต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นงานประจำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์เนาะอาจจะหน่อยทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินได้ทั้งหมดหรือการสอบก็ได้บางคนไปสอบแบบโอ้โหมุ่งมั่นตั้งใจมากเลยเออสอบไม่ได้สักทีแบบ fail หลายรอบแล้วแล้วแบบพอจะสอบอีกก็ดูเหมือนแบบเราไม่ฮึบอะเราไม่สามารถมีพลังใจในการที่จะไปสอบได้เพราะว่าเราเหมือนยังติดอยู่กับอดีตอยู่เนาะสิ่งที่ต้องทำเดือนมกราคมคือให้ปลดล็อกอดีตให้ได้ก่อนอดีตคืออดีตเนาะผ่านไปแล้วเราเอามาเป็นบทเรียนได้ว่าเอออะไรที่เป็นข้อผิดพลาดเราเอามาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้แต่ไปจมว่าแบบเออแบบเราคงไม่เก่งหรอกเรานู่นนี่เราไม่มั่นใจเราด้อยค่าตัวเองนู่นนี่ไม่มีประโยชน์นะกลับมาพัฒนาตัวเองนะเดือนมกราเป็นเดือนที่คุณอาจจะค่อยเป็นค่อยไปหยุดพักได้นิ่งได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องวิ่งได้แต่ว่าให้เราอยู่กับปัจจุบันทำหน้าที่ของเราแต่ละวันให้ดีที่สุดไม่ต้องคิดเยอะเลยเอ้ยวันนี้มีหน้าที่ต้องทำอะไรเอา to do list ขึ้นมาแล้วทำตามนั้นจบคือจบแค่นั้นพอไม่ต้องไปนอยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนี่คือคนวันจันทร์สำหรับเดือนมกราคมนะคะแฟนเกิดวันจันทร์เป๊ะทุกอย่างเลยค่ะเอาเหรอวันจันทร์เนอะมันมีความนอยความดิ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหม อืมก็เป็นเดือนชิวๆไปก่อน อืมคือไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำนะก็ทำไปเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันก็จะมีความแบบไม่ค่อยมีพลังกายพลังใจส่วนตัวเขาเกิดวันจันทร์เหมือนกันก็รู้สึกเหมือนกันว่าอ๋อมกราคมก็ยังเป็นอย่างนี้เรารู้ดวงเพื่อชนะดวงเพื่อเตรียมตัวว่าอ่าเราจะรับมือกับอารมณ์ความรู้สึกของเรานะเราจะต้องจัดการมันยังไงแต่ไม่ใช่แบบโอ้ตายจมจ่อมแบบช่างมันเออถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำละงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะการดูดวงที่ถูกต้องคือรู้ดวงเพื่อวางแผนชีวิตนะถ้ามีคำเตือนก็ระมัดระวังถ้ามีสิ่งดีๆก็เออแบบจะได้มีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปแค่นั้นเองแต่เราจะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท นะคะ โอเค นี่คือดวงวันจันทร์นอยค่ะบ่นด้วย <laughs> เราเป็นแฟนแล้วก็ต้องฟังอะเนาะ ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจทำอะไรไม่ได้มาก